ต้องบอกว่าในชีวิตผมไม่เคย อันนี้เป็นคำพูดที่ผมไม่ค่อยได้พูดจะพูดกับพี่เสืออย่างเดียวคือผมประหม่ามาก
เออ
หมายถึงว่าทุกที่ที่ผมไปอะผมจะค่อนข้างมีความมั่นใจ อย่างเช่นแบบไปร้องเพลงไปเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยทำอะไรก็ตามแต่ว่ารอบนี้เราเหมือนกับเราได้ก้าวเข้าไปในจุดที่ทุกคนมีประสบการณ์หมดเลย พี่เต๋อเองพี่เต๋อก็เล่นหนังมาเยอะมาก เล่นหนังมาแบบตั้งแต่ผมจำความได้อะคืออยู่มาค่อนข้างนาน แบบ
ก็เลย
ถ้าเขาได้ยินเขาคงดีใจที่ผมดูเขาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็
เด็กแค่ไหนคะ
เด็กแค่ไหนคะ
ถ้าเราพูดแก่มันจะได้มั้ยถ้าเราปูมาขนาดเนี้ย
อุ๊ย ใช้คำว่าโตดีกว่า
อ๋อ
ใช่ครับ แล้วก็แบบอย่างพี่นุ้ยเองพี่นุ้ยเองก็เป็นโอ้โห เราเห็นที่เขาเป็นตลกที่เขาเองก็อยู่ในวงการตลกมานานมากๆนานกว่าชีวิตเราอีกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อันนี้ซึ่ง
เริ่มแปลก
มันคือเรื่องจริง ใช่ มันเหมือนเราได้ทำงานกับอย่างอาไทยเองก็เหมือนกันอาไทยแบบว่าตั้งแต่ 12 ปีที่แล้วเนาะพอเขาเริ่มทำงานเขาก็ทำงานในวงการตลกมาตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยไหนจะพี่เสืออีก เราก็เลยรู้สึกว่าโหนี่คือปีแรก นี่คือปีแรกที่เราเข้ามาในฐานะนักแสดงที่แบบเต็มตัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราถ่ายซีรีส์พร้อมกับภาพยนตร์ไปพร้อมกันเลย มันก็เลยแบบโอ้นี่ก้าวแรกของเราซึ่งมันเป็นก้าวที่ใหญ่มาก มันเลยมีความ ประหม่าเล็ก ๆ แบบว่าเฮ้ยเราไม่รู้ว่าเรา จะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วแบบว่าได้พี่ๆได้ผู้กำกับช่วยอย่างเงี้ยมันก็เป็น character หนึ่งที่เล่าออกมาโดยที่มันก็ค่อนข้างที่จะบอกได้เลยว่าสนุก มันลงตัวมากสี่คนไม่ทับลายกันเลย
ซึ่งมันเป็นเหตุผลที่ทำให้ต้าห์อู๋ถึงแบบว่าทุ่มเทขายทุกมุกขายทุกเม็ดให้กับผู้กำกับให้กับเพื่อนๆด้วยความตั้งใจถูกปะ
คือผมจะบอกว่า บางทีผมใช้คำว่าขอร้องแล้วกัน
ๆขอลองให้เขาใส่ให้ใส่เออ
ขอร้องเพราะว่ามันด้วยความที่เราเห็นเขาเล่นกันแล้วเราก็อยากเล่นคือ
เออ
พี่นุ้ยเนี่ยคือธรรมชาติของเขาเลยจากที่ทุกคนเห็นคือเขาหัวไวมากอาไทยก็รับโบ๊ะบะคลังพี่เต๋อเขาก็ศาสตร์อยู่แล้ว
ค่ะ เออ
ส่วนเราเองเนี่ยเราได้เล่นเป็นหนึ่งในคนที่ค่อนข้างเล่าเรื่อง มันอยู่ในหัวใจเราเต็มไปหมดเราแบบอยากบ้าง อยากบ้างแต่ว่าเราต้อง
อ๋อ
keep เอาไว้เราก็เลยแบบค่อนข้างขายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่บอกว่าส่วนผสม4คนนะครับ มันแต่ละคนก็จะมีลายของตัวเองซึ่งมันสนุกไม่เหมือนกัน
เออ
ต้องรอดูต้องติดตามมันมากๆ
แต่พี่เต๋อบอกว่าพอต้าอู่เล่นปุ๊บจากอะไรนะอ่าวไทยเหรอไปทะเลนู่น
จาก จากแม่น้ำเจ้าพระยาออกไปแปซิฟิก
ออกเจ้าพระยาไปนู่นเออ
ขั้วโลกเหนือ
เขาว่ากันว่าชีวิตคือการล่องเรือครับ
เจ้าพระยา
อริสโต
เอากลับมา
อริสโตเติลโคลัมบัสเนี่ย
เออ
ถ้าเขาไม่ล่องเรือเขาก็ไม่เจอทวีปอเมริกา
เออ
แต่เรารู้ไหมว่าเราไปคนเดียวไม่มีคนก็ไปกับเราอะ
เราไม่รู้ครับ คือรู้ตัวอีกทีก็อยู่คนเดียวแล้ว
เป็นยังไงบ้างพอมันต้องเข้ากองมันต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
หูหลักๆเลยผมไม่เตรียมอะไรนะ เพราะว่าบทเนี่ยบทเรา read ไปจนเราจำได้อยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่ต้องไปก็ต้องไปรอเจอหน้างาน เพราะว่าสิ่งที่ส่วนใหญ่จะคาดเดาไม่ได้ เราไม่รู้เลยว่าพี่นุ้ยจะเล่นอะไรบ้าง เราไม่รู้เลยว่าอาไทยเขาจะมา way ไหน คือผมต้องบอกว่าผมเนี่ยขอแต่เขาอะของจริง ของแถมเขาคือของแพงหมดเลยพี่นุ้ยกับไทยคือมันออร์แกนิกมากๆสิ่งที่เราเตรียมไปคือ เขาเล่นมาต้องห้ามขำต้องไปต่อต้องอยู่กับ สถานการณ์คือมัน มีซีนที่ผมขำแบบขำจนไม่รู้จะขำยังไงอะครับ
ยังไงถ้าเขาเล่นขำมาเราจะเก็บหน้าไงเพราะเราอยู่ในเฟรมเดียวกัน
อึ๊บยังไง
ต้องหยิกแล้วต้องบิดคือเรากลัวอยู่ไงเราต้องแบบ คิดไปตามตัวละครแต่บางทีก็หลุดขำแบบหลุดขำไปเลยก็มีเยอะเยอะมาก
จริงๆเรากังวลใครมากที่สุด
กลัวเหรอครับ เพราะว่ากลัวพี่นุ้ย
ทำไมอ่ะ
พี่นุ้ยแกหัวไวแกส่งไวแกเหมือนแกคิด แกปุ๊บปั๊บปั๊บส่งมาแล้วแต่ถ้าเราไม่ทันปุ๊บเนี่ยเราจะแย่แล้วใช่พี่นุ้ยแกจะเป็นคนส่งไวแต่ว่าพี่นุ้ยจะเป็นคนบอกก่อนถ้าสมมติว่าเขาจะเล่นกับเราเขาจะบอกเอ้ย
เตรียมเหรอ
ใช่ครับ
แต่เราก็ใส่ไปเยอะเหมือนกันนะ ใส่จนผู้กำกับบอกว่าพอเหอะ
ขอเป็นคำว่าขอร้อง
เอาใช้คำนี้ขอร้อง
จริงๆแค่บอกว่าเนื้อมันอร่อยแล้วบางทีผมแบบว่าอุ๊ยอยากดื่มน้ำตามบ้างใช่
อยากเติม
เราไปเยอะมันเราไปเยอะมันน้ำอ่ะ
ก็ออกทะเลนั่นแหละครับ
แต่พี่เต๋อบอกว่าเอออย่างน้อยก็แบบเห็นต้าอู่แล้วเหมือนมีไฟในกองอะไรอย่างเงี้ยเออไฟมันลุกใหญ่
จุดไฟเขา
โอ
เกินเนี่ยเอ้อ
คือด้วยความที่จริงๆแล้ว อย่างที่ทุกคนผมเคยสัมภาษณ์ไปว่าจริงๆเราถ่ายทำพร้อมกับซีรีส์เนาะถ่ายทำพร้อมกับซีรีส์ Century of Love เลย มันเลยเป็น3วันที่เครียดกับอีก3วันที่ตลก
อ่า
มันเลยแบบรู้สึกว่าเอ้ยเรา
ผ่อนคลาย
อยากมาเอาความสุขอะแล้วคือกองนี้มันสนุกมากๆมันปกติผมใช้ energy 100เลยอยู่กองนี้มันต้อง120อะ ใช่ไม่ผมอาจจะไม่ตื่นตลอดเวลาแต่ตื่นแล้วคือสุขบางทีผมต้องนอนจริงๆเพราะผมรู้สึกว่าแบบ ไม่ได้อะเพราะว่าแบบ action ปุ๊บมันอ้าอย่างเงี้ยมันใช้พลังงานเยอะมาก